สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว รวยรับเดือนพฤศจิกายน สี่วันเกิดนี้ ดวงพุ่งสุดขีด คลิปนี้นะคะจะพาเพื่อนๆมาร่วมเปิดดวง สี่วันเกิดกันค่ะ ที่มีเกณฑ์ดวงพุ่งทะยานแบบสุดๆ จะหมดหนี้หมดสิน รวยรับเดือนพฤศจิกายนที่จะมาถึงนี้เลยนะคะ อย่ามัวรอช้าเรามาเริ่มกันที่วันเกิดแรกเลยดีกว่าค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในวันจันทร์ จะมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชค ช่วงเวลาที่ผ่านมา ดวงชะตาของท่านจะมีปัญหากับคู่ครอง กับคนรักบ่อยแล้วก็ถี่ขึ้นด้วยนะคะ ให้ระวังในเรื่องการใช้คำพูดคำจาที่ไม่ถนอมน้ำใจกัน และการลงไม้ลงมือกัน แต่แม้ดวงความรักของท่านจะไม่ค่อยดี แต่ดวงโชคลาภของท่านพุ่งมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ จะได้รับโชคลาภจากการเสี่ยงโชคสูง แนะว่าให้ลองซื้อลอตเตอรี่จากหญิงกลางคน อวบขาวตามตลาดโต้รุ่งค่ะ โดยให้แม่ค้าหยิบให้สักใบ แล้วที่เหลือท่านค่อยหยิบเอง ดวงชะตาท่านมีเกณฑ์สูงมาก ที่จะถูกรางวัลหลายแสนบาท จนถึงรางวัลใหญ่หลักล้านกันเลยทีเดียว สามารถช่วยให้ท่านเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ ปลดหนี้ปลดสิน มีบ้านมีรถ แต่ให้ระวังเรื่องของการพูดจาให้ร้าย หรือนินทาผู้อื่นลับหลัง ทางที่ไม่ใช่เรื่องจริง แต่พูดไปเพราะไม่ชอบขี้หน้ากัน หรือเคยมีเรื่องกันมาก่อน หากฟังแล้วดี ชอบใจ ให้แชร์เป็นกุศล เพื่อเพื่อนๆที่เกิดวันเดียวกับท่าน ราศีเดียวกับท่านจะได้รับฟังไปด้วย ขอให้ท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิต โชคลาภมากมายด้วยเทอญ สาธุ มาต่อกันที่วันเกิดถัดไปเลยนะคะ นั่นก็คือ ท่านที่เกิดในวันเสาร์ จะมีคนมีฐานะเข้ามาอุปถัมภ์ เมื่อปีที่ผ่านมา พื้นชะตาลุ่มๆดอนๆมาโดยตลอด แต่ช่วงนี้กลับดีขึ้นอย่างน่าตกใจ ดวงชะตาเหมือนหนูตกถังข้าวสาร จะได้เจอคนดี มีฐานะเข้ามาอุปถัมภ์ ดวงชะตาด้านเงินทองของท่านจะพุ่งแรงมาก ใครค้าขายก็จะค้าขายง่ายขึ้น ยอดขายโตกว่าแต่ก่อนแบบผิดปกติเลย ทั้งค้าขายปกติและค้าขายออนไลน์ ยอดขายกำไรต่อเดือนหลายแสนบาทเลยทีเดียว คนทำงานบริษัทผลงานก็จะไปเข้าตาหัวหน้า และเจ้านายมากยิ่งขึ้น มีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งและเงินเดือน ด้านการเสี่ยงโชค หญิงที่ขายลอตเตอรี่ตามห้างสรรพสินค้า จะให้โชคแก่ท่าน มีโอกาสถูกรางวัลเป็นหลักล้าน จะได้ออกรถป้ายแดง และดวงท่านจะดียาวๆ ไปจนถึงสิ้นปีเลยนะคะ ฟังแล้วดี แชร์เก็บไว้นะคะ เป็นกุศล เผื่อเพื่อนๆที่เกิดวันเดียวกับท่าน ราศีเดียวกับท่านจะได้รับฟังไปด้วย ขอให้ท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิต โชคลาภมากมายด้วยเทอญ สาธุ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ มีเกณฑ์ถูกรางวัลหลักแสน ช่วงที่ผ่านมาดวงชะตาท่านไม่ค่อยสู้ดีมาโดยตลอด ทำงานเหมือนจะดีจะดี จู่ๆก็เกิดเบาะแว้งกับเพื่อนร่วมงาน มีศัตรูในที่ทำงาน มีคนแอบซุบซิบนินทาเรื่องของท่านลับหลัง มองหน้ากันไม่ค่อยติด ทำให้ชีวิตท่านจมดิ่ง มีแต่ความเครียด ทำงานไม่มีความสุข จนแทบไม่อยากตื่นไปทำงานในทุกๆเช้า แถมท่านยังมีเกณฑ์ได้โชคลาภจากการเสี่ยงโชคหากเจอคนขายลอตเตอรี่ผอมสูง มาเร่ขายลอตเตอรี่ใบสุดท้าย ให้รับไว้อย่าปฏิเสธ ดวงถ้ามีเกณฑ์สูงจะถูกรางวัลหลักแสน ให้เอาเงินนั้นไปตั้งตัว ปลดหนี้ปลดสินได้เลย แต่ให้ระวังเรื่องของการโกงเงินเพื่อน หากเพื่อนฝากซื้อของ ก็ควรคืนเงินทอนเพื่อนให้ครบ เพราะหากคืนเงินทอนเพื่อนไม่ครบ อย่าคิดว่าแค่บาทสองบาทเพราะนั่นจะทำให้ดวงเฮงของท่านค่อยๆหมดไปก่อนเวลาอันควรด้วยนะคะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในวันอังคารค่ะ ท่านจะได้ลาภลอย ช่วงที่ผ่านมาดวงชะตาของท่านมักถูกรุมเร้าด้วยโรคเครียด จากทั้งคนรักและญาติพี่น้อง ทำให้รู้สึกหงุดหงิด เครียด และไม่โอเคกับชีวิตที่เป็นอยู่ตอนนี้ยิ่งไปคุยไปปรึกษากับเพื่อนเรื่องอาการ ก็จะยิ่งเครียดจิตตกไปกันใหญ่ หน้าที่การงานเจ้านายก็จะขึ้นเงินเดือนให้ ตำแหน่งก็ขยับสูงขึ้นอีกครั้งด้วยนะคะ ความเครียดจะเริ่มลดน้อยลง และดวงถ้ามีเกณฑ์ได้ลาภลอยจากการเสี่ยงดวงลุ้นโชค จากการส่งฉลากสินค้าไปลุ้นโชคตามหน้าหนังสือพิมพ์ และตามรายการทีวี จะได้รับรางวัลเป็นรางวัลมูลค่าหลักแสน แต่น่าเสียดายที่หลายคนมีดวง แต่กลับไม่อยากลุ้นอยากส่ง เพราะมาคิดว่าตัวเองคงไม่ได้หรอก แล้วก็เตือนไว้เลยนะคะ ในเรื่องของคำพูดคำจา อย่าเผลอไปพูดจาหยาบคายกับบิดามารดาเด็ดขาด แม้จะเคยชินและติดจากการคุยกับเพื่อนมาก่อน แต่พอเวลามาอยู่กับบิดามารดา ต้องระวังคำพูดให้มากๆ เพราะนั่นจะทำให้ดวงเฮงของท่านค่อยๆหมดไป ก่อนเวลาอันควร แล้วถ้าท่านทำได้ตามนี้ ดวงของท่านจะดียาวๆไปเลยค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงสี่วันเกิดที่มีเกณฑ์รวยรับเดือนพฤศจิกายนนี้กันเลยนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ